เมื่อวานนะคะ บอกให้จองไม่จอง
ไม่จองครับ แล้วก็โดนด่าไปเรียบร้อยแล้ว
เราจะไปหาซื้อของสำหรับมาตัดผมที่บ้านเราเอง โอเค อ่ะคิวต่อไปสามีค่ะ
No, thank you.
เมื่อวานนะคะ ไม่สำเร็จบอกให้จองไม่จอง เพราะฉะนั้นคนไปเยอะมาก แล้วคนนี้จองไหม
ไม่จองครับ แล้วก็โดนด่าไปเรียบร้อยแล้ว จองไว้10โมง I'm a little late.
ก็เลยกลายเป็นว่าวันนี้ของเว1นานาเป็นช็อตที่2ไม่รู้ได้หรือเปล่า
แล้วก็รอลุ้น
เพราะว่าเวลืมพาสปอร์ตนานาค่ะ สรุปนะคะเราได้ที่นี่ค่ะ สถานที่นี้นะคะ เป็นร้านขายยาอยู่ใน เหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ประมาณเหมือนเป็นร้านขายยาที่อยู่ในบิ๊กซี เรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆแล้วมันก็มีอยู่ทุกที่นะคะ แต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้จอง เราก็เลย ลองดูว่าการ walk in ไป 2-3 ที่ลองดูแล้วกันก็เลยคิดอย่างนี้
มันไม่มีที่จอดรถ
ยูลงไปไอเฝ้ารถให้ฉันเฝ้าให้เลื่อนเป็นค่ะ
แต่ว่าถ้าต้องเลื่อน ถ้าเลือกอยู่ก็ให้บีนาเขาพูดแทนนะ Hello Mr. Officer มามามา
ไปคุณพ่อ ขอให้ได้นะวันนี้นะ โอ้ my god
ตอนนี้นะครับอยู่ในโบสถ์นะครับ มาที่โบสถ์มาฉีดวัคซีน Thank you. You too. ก็ฉีดไปเรียบร้อยแล้วครับ รู้สึกตึงๆแขนละกลับมา second appointment อีก3อาทิตย์นะครับ เจอกัน
ตอนนี้ตามแบบนี้แล้วนะคะ เข้าไปข้างในนะ
เข้าไปข้างในเลยค่ะ
Just keep in mind that you should definitely stay hydrated, drink a lot of water, and if you need,
Sure. After this,
what is your name?
right here.
This is for you. Have a good day.
Thank you. Done. Second shot. เรียบร้อยนะคะ เข็มที่2ของเราวันนี้ นานาได้ที่โบสถ์ที่หนึ่งในแมนฮัตตันมีเตรียมของให้คนเป็นถุงด้วย เป็นเหมือนคล้ายๆประมาณเหมือนถุงแบบ ถุงแบบแจกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อีกหนึ่งวันนะคะ ของชีวิตในนิวยอร์กวันนี้ เราจะไปหาซื้อของสำหรับมาตัดผมที่บ้านเราเอง เนื่องจากเด็กข้างหลังค่ะ เด็กผู้ชายคนนั้นผมยาวแล้วนะครับมามีก็จะตัดให้เอง เดี๋ยวไปซื้ออุปกรณ์กันก่อน
ใช่ เดี๋ยวไปเลือกอุปกรณ์ เราก็จะได้โชว์ทุกคนว่าตัดผมที่บ้านยังไงสำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์ในการตัดผมนะครับ I'm even gonna cut my hair. I'm gonna cut my hair too.
You want me to cut you?
Cut me or cut my hair? Cut my hair short. I thought you want to cut me เพราะว่าเกลียดกัน
ตอนนี้เกลียดกันอยู่ โอเคค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวไปหา Barber Equipment นะคะ ว่าร้านอยู่ตรงไหนยังไงบ้างนะคะ
ใช่
เราจะได้อุปกรณ์ทุกอย่างให้ครบ
ตื่นตื่น
จริงๆ แล้วร้านแบบนี้นี่นะคะ มันก็มีเยอะมากนะคะที่นี่ เกี่ยวกับอุปกรณ์ของใช้ของ barber มันรอนานเหรอฮะวันนี้โดนแน่ ไหนดูดิผม อย่าเข้ามาใกล้ ขอดูหน่อย
So I was wondering if we
สอง สาม สี่ เออ
ตอนนี้ก็ซื้ออุปกรณ์ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปลอง cut at home นะครับ Brooklyn เป็นนายแบบ Are you okay? I'll cut my hair too.
Oh, I'm gonna mess up your hair.
<laughs> Barber ที่นี่ก็เปิดแล้วครับ แต่ว่าเราก็จะ cut from home เหมือน Never Say Cut นะครับคนไทยยังตัดผมที่ร้านไม่ได้ครับ เราก็จะไปลองตัดผมที่บ้าน
เราต้องตัด
เราจะตัดได้ไหมแบบนี้
ให้แต่ดีด้วยนะมันมีกลัวบ้านแตก อ่ะ ได้อุปกรณ์มาครบเรียบร้อยแล้ว คุณบรู๊คลินพร้อมไหมคะ โดนหั่นผม
หน้าม้าเหรอ
skinhead
No! Yeah.
มูปีน่าว่าไงคะ
I think it stay the same. Yeah! Peter's the best person on earth.
โอ้โห อันนี้เป็นเรื่องเดียวที่เห็นตรงกันเหรอคะ วันนี้ร้าน barber ของเราเปิดแล้ว และนี่ก็คือลูกค้ารายแรกของวันนี้ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือง่ายมาก ไม่ใช่อย่าเพิ่ง ขั้นตอนแรกนะคะ โทรศัพท์ไปเลยค่ะ ที่ call center นะคะของ Never Say Cut ค่ะ และ
ใช่ครับ
เลือกช่างได้เลย ถ้าเกิดว่าเคยตัดกับช่างคนไหนนะคะ ให้ทางร้านเราแนะนำก็ได้ พี่ยาเป็นช่างประจำของบรู๊คลินนะคะ ซึ่งตอนนี้เราต่อสายเรียบร้อยแล้ว พี่ยาอยู่นี่แล้ว สวัสดีครับพี่ยาก่อน
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้นะคะช่างยาก็มาแล้วนะคะ ช่างยามาจากสาขาคริสตัลพาร์คนะคะ ซึ่งตัดน้องคนนี้นะคะ เด็กคนนี้มาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วนะคะ ดูอุปกรณ์ของเราก่อนนะพี่ยานะ ว่าหมามีมีครบทุกอย่างไหมจริง ๆ แล้วก็เอาเท่าที่มีเนาะที่บ้านไหนมีแค่ไหนก็ลองดูนะคะ ขอให้มีแบตเตอรี่มันใช้ได้ ก็เดี๋ยวคุณแม่จะตัดมาเริ่มกันเลยนะคะอ่ะมา
ฉีดข้างบนใช่ค่ะ
My first haircut นะคะเนี่ยอะไรอย่าบน
ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็หนังยางแบ่งผม
มัดใหม่ เราใช้ยางรัดไปเลย จริงๆแล้วก็ทำแบบนี้ไปได้เลยนะคะ ทุกบ้านนะคะ โทรหาช่างเราได้เลย แล้วก็เราก็จะบริการให้สอนวิธีการตัดผมง่ายๆ ในช่วงล็อกดาวน์นะคะ เด็กอยู่ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่กลัวเลอะใช่ไหมคะถอดเสื้อค่ะ เวลาที่เราตัดผมนะคะ ก็ให้ช่างกับเราเนี่ยเหมือนช่างเป็นกระจกหน้าตรงอย่างนี้นะคะ ให้ช่างได้เห็นผมของลูกค้า นี่มือหนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเราใช้เบอร์สอง
ค่ะ เบอร์สองก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าใช้เบอร์สั้นมันจะทำยากกว่า
โอเคแล้วไงต่อคะ
เริ่มจากด้านข้างก่อนก็ได้ค่ะ
ไม่ตื่นเต้นนะ
ซ้ายขวาได้หมดเลย
โบ๊ะโบ๊ะ ไม่แหว่งเชื่อแม่
ไม่เป็นไรไม่แหว่งไม่แหว่ง โอเค โอเคค่ะ
ไปอย่างนี้เรื่อยๆค่ะพี่ยา
ด้านหลังไม่ต้องสูงมากก็ได้ค่ะปล่อยให้มันทุยๆนิดนึง ถ้าจับปัตเตอร์เลียนนี่แม่นมากเลยนะคะแม่
แม่นใช่ไหม
ตั้งตรงแล้วก็ถ่ายยกตรงๆขึ้นไปเลย ลองหันซ้ายนิดนึง
หันซ้ายหน่อย
ซ้ายดูว่ามันสั้นไหม โอเค
แต่ว่ามันจะเป็นแบบไม่ค่อยตรงกันอยู่นะว่ายาแหว่งๆหน่อยนะ ฝั่งนี้หน่อยครับหันหน้าไปหา
ฝั่งซ้ายนี่
daddy ครับ
หันซ้ายหันซ้ายหันซ้าย แล้วก็ทีนี้ใช้เบอร์1ค่ะพี่
อ๋อ
ใช้พเยอออกด้านข้าง อย่างเงี้ยค่ะให้เอาออกแค่ตรงจอนิดเดียว แล้วก็ถอยฟันนิดนึงก็ได้ค่ะ
โอเคอันนี้นะคะก็นี้อันนี้ฟันอันนี้ถอยลงมานิดนึง ไม่แหว่งเชื่อแม่
ไม่เป็นไรไม่แหวกไม่แหวก
เปลี่ยนมือนะคะเปลี่ยนมือ
เก้าอี้ต้องสูงกว่านี้ นิดหน่อย
ก็คือยกกลับไปเป็นเหมือนเดิม
บอกแล้ว
ฉีดน้ำก่อนค่ะพี่แล้วก็หวีลงข้างหน้าหมดเลยค่ะพี่
หวีลงข้างหน้าหมดเลยนะครับ
โอเคใช้มือจับแล้วก็กรรไกรตัดเหมือนเดิม
Lower you don't move.
ก็เดี๋ยวจับผมทวิตใช่ใช่ค่ะทวิตใช่ค่ะแล้วใช้กรรไกรซอยตัดตรงปลาย
ม้วนม้วนม้วน ยังมัดได้เห็นไหมบุ๊กโอ้โหสบายมากสำเร็จเหลือกันค่ะขั้นตอนสำคัญทีนี้ทรงน้องบุ๊กเขาเรียกทรงอะไรอ่ะเขายา
undercut แล้วก็มัดจุกค่ะ
ไปลองกันดูได้
บอกอยากกันมั้ย
ต้องกันสิหน้าม้าเนี่ยไม่กันได้ยังไงโอ้โห ต้องใช้แบตเตอรี่ตัวเล็กใช่ไหมพี่ยา
ใช่ใช่ค่ะไม่ต้องใส่เบอร์ค่ะพี่
โอเค เนื่องจากว่าฝั่งนู้นแหว่งไปหน่อยนึงนะคะเราก็จะใช้ผมฝั่งนี้ปัดไปด้านนี้ก็ใช้ได้อยู่นะโหนี่เทคนิค
Well, let's see.
สำหรับครั้งแรกก็
Smile with the camera.
มาเอานี่มันมีบ้างให้ ไม่แหว่งเชื่อแม่
ไม่เป็นไรไม่แหวกไม่แหวก ไม่ต้องรูดลงเยอะนะคะแค่จิกจิกจิกเฉยๆค่ะพี่
มันไปเยอะไปแล้วยา
Damn, bro. ตายตอนจบ พี่อย่าอึ้งเลย
เปลี่ยนด้านก็หล่อแล้วโอ้โหรออะไรอ่ะเดี๋ยวนี้ดูสิสำหรับใครที่อยู่บ้านนะคะนี่ค่ะดูหัวหุ่นนิดเดียวเองดูสิเห็นไหมก็โทรเข้ามาที่
อ่ะ
Never Say Cut นะคะแล้วเราก็มีช่างแบบนี้นะคะโทรแล้วก็นัดเวลาได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวช่างเราช่วยทุกคนอ่ะคิวต่อไปสามีค่ะ
No, thank you.